โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือไททานิกที่ผมสร้างเองใน Minecraft ช้าง แล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าเรือไททานิก แล้วตอนนี้ผมใช้ระบบพูดเสียงเอาภาคตอนหลัง ตอนนี้เราขึ้นมาบนเสากระโดงเรือแล้ว ถ้าดูไปข้างหน้าจะมีหิมะซึ่งจำลองไว้เป็นภูเขาน้ำแข็ง แล้วที่เห็นเหล็กนั้นก็คือมันเป็นเสาของโดม หลังจากนั้นผมก็ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่หน้าเรือไททานิก ถ้าจำได้ในหนังมันมีอยู่ แล้วอันนี้เป็นประตูเหล็ก แล้วตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปตรงใจกลางเรือ เป็นสะพานกลางเรือครับ แล้วก็กำลังเปิดประตู ตอนนี้กำลังเดินไปห้องควบคุมพวงมาลัยของเรือ ห้องควบคุมพวงมาลัยของเรือไททานิกมี2ห้อง ไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไร2ห้อง มีห้องหนึ่งไว้หมุน ไว้เลี้ยวพวงมาลัยเรือตอนที่เรือกำลังจะชนภูเขาน้ำแข็งหรือเลี้ยวไว้เปลี่ยนเส้นทาง ส่วนอีกห้องหนึ่งมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่เห็นในหนังมันมี2ห้องก็เลยต้องทำไว้2ห้องแบบนี้ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปตรงที่ ห้องบันไดนะครับ ที่เห็นน้ำตรงนั้นมันจะเป็นลิฟต์นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปด่านฟ้าเรือได้ แต่จริงๆมันจะต่อกับตรงโดมนะ แต่ว่าผมทำไม่เป็น ไม่อยากดู อันนี้ก็คือปล่องควันของเรือ เป็นปล่องแรกของเรือ อันนั้นจะเป็นปล่องที่2แล้วผมเผลอเดินขึ้นโดม อันนี้คือเรือชูชีพ แล้วก็นี่เรือชูชีพ แล้วก็ปล่องควันที่2ปล่องควันที่3แล้วก็ปล่องควันที่4แล้วก็โดมหลังเรืออันหนึ่ง คือปล่องควันที่4จริงๆมันใช้ไม่ได้ มันเป็นแค่ปล่องทำให้สวยงามเฉยๆ โอเค เรือลำนี้ผมสร้างเองนะ ใน Minecraft ช้าง เพราะฉะนั้น ถ้าดูว่ามันลำเล็กเกินไปก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็คือผมกำลังเดินลงลิฟต์อยู่ กำลังลงลิฟต์ไปผู้โดยสารชั้น2 แต่ อันนี้ก็กำลังเดินไปตรงห้องผู้โดยสารชั้น2 ถ้าสงสัยว่าทำไมมันมี2ห้องก็คือ ผมทำไม่ได้ เพราะถ้าทำ2ห้องมันก็ยากเกินไป เอ้ย ทำมากกว่า2ห้องยากเกินไป แต่ถ้าดูของผู้โดยสารชั้น2กับผู้โดยสารชั้น1มันดูแตกต่างกันเยอะอยู่ ตอนนี้ก็นี่ครับห้องผู้โดยสารชั้น2 คือในเรือมันจะมีเป็นแบ่งชั้น2 ชั้น1 ชั้น2 ชั้น3 ชั้น3จะเป็นชั้นที่ราคาถูกที่สุด ส่วนชั้น2จะเป็นชั้นที่ราคารองลงมา ส่วนชั้น1ก็จะเป็นชั้นที่ราคาแพงที่สุด แล้วไว้สำหรับดาราดัง ครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินมาตรงเสากระโดงเรือหลัง กำลังปีนขึ้นไปบนเสากระโดงเรือหลังอยู่ เสากระโดงเรือหลังก็คือ ถ้าทุกคนเห็นสายตรงนั้น ตรงที่โคมไฟนั่นน่ะ มันก็จะเป็นสายของสายวิทยุ เผื่อฟังนะ เผื่อข้างหน้าเรือสั่นหรือเรือชนภูเขาน้ำแข็ง แต่ข้างหลังเขาจะไม่รู้ ข้างหน้าก็จะโทรบอกข้างหลังว่า เฮ้ยเฮ้ยเราชนภูเขาน้ำแข็ง เราชนภูเขาน้ำแข็ง ประมาณนั้น อันนี้คือสมมตินะ คือสายตรงนั้นคือสายเนี่ยแหละ สายวิทยุ อันนี้ก็จะเป็น โรงอาหาร แต่จริงๆอันนี้ตั้งใจจะทำเป็นห้อง แต่ว่ามันทำไม่ได้ ทำผิด อันนี้ก็จะเป็น สะพานกลางเรือ จริงๆสะพานกลางเรือไททานิกมี2อันนะเผื่อบางคนยังไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินลงไปของห้องผู้โดยสารชั้น1ครับ เนี่ยห้องผู้โดยสารชั้น1จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องผู้โดยสารชั้น1ชั้นแรก ก็จะมีเป็นชั้นวางหนังสืออยู่ แล้วก็มีเตียง แล้วก็กำลังเดินไปตรง ห้องผู้โดยสารอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็สูงอยู่ ห้องผู้โดยสารอันนี้ก็สูงอยู่ พอสูงอยู่นิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องที่ราคาถูกลงมาหน่อย คือแต่ละห้องถ้าสังเกตดีๆนะ มันจะแบบตกแต่งไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าผมขี้เกียจ แล้วอันนี้ก็คือเป็นห้องสมุด ในเรือมันจะมีห้องสมุดอยู่ไปดูใน YouTube มา แต่ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะ มั่วเอา แต่ก็น่าจะมีแหละ 1912 น่าจะมีอยู่ มีพรมแดง แล้วตอนนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นลิฟต์ แต่ว่ามันใช้ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ แล้วข้างหน้านี้มันคืออะไร เดี๋ยวต้องรอเดินไปดูก่อน อ๋อ มันคือข้างหน้า มันเป็นห้องไอ้นี่ห้องอาหาร แต่ว่าผมไม่ได้ทำหลายอัน เพราะว่าผมไม่อยากทำ แล้วมันก็น่าเบื่อตอนทำด้วย เพราะว่าทำไปทำมาอยู่จุดเดียวมันน่าเบื่อ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปตรง ห้องผู้โดยสารชั้น3มั้ง หรือเดินไปอีกห้องนะ น่าจะเดินไปอีกห้องแหละ มั้งครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปอยู่ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เสียงน้องที่กำลังเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ อันนี้ก็จะเป็นห้องผู้โดยสารชั้น1อีกแล้ว เหมือนเป็นห้องผู้โดยสารชั้น1เรื่อยๆ แล้วก็กำลังเดินไปอยู่ โอ้ อันนี้ห้องเดิม เข้ามาทำไม ใช่ป่ะ เออ ใช่ นี่ห้องเดิม เข้ามาอีกรอบเพื่ออะไร ก็ไม่รู้ แล้วมาตรงซอกนี้เพื่ออะไร มีอะไรบ้าง ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินมา2รอบทำไม อันนี้ก็ <coughs> จะเป็นห้องผู้โดยสารชั้น3แต่จริงๆไททานิกไม่ได้มีแค่3ชั้นนะ มันมี8ชั้นมั้ง น่าจะ8ชั้น คือทุกห้องก็จะมีตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง30เท่าไหร่นะ ไม่รู้ลืมแล้วเนี่ย แล้วทุกๆห้องก็จะตกแต่งเหมือนกันหมด คือจะมีเตียง2เตียง แต่ว่าในชีวิตจริงจะมี4นะ มันจะเป็นเตียง2ชั้น ก็จะไหมทุกคน แล้วก็กำลังเดินไปอยู่ ทุกห้องก็เหมือนกันหมดเลย พยายามจะเปิดให้ดูทุกห้อง แต่ว่ามันทำไม่ได้ทุกคน คือแบบในเรือมัน เนี่ยห้องผู้โดยสารชั้น3ก็จะประมาณนี้ทางเดินแคบๆ ถ้ามีคน2คนเดินผ่านกันก็น่าจะติดแล้วอ่ะ มันน่าจะแบบผ่านกันไม่ได้ แล้วนี่ก็จะเป็นประตูเหล็ก ไว้เอาไว้กั้นน้ำเผื่อน้ำมันกำลังออกมา แล้วนี่ก็จะเป็นห้อง ถ่านหินข้างล่างเรือแล้วนั่นคือแมงมุมซึ่งผมลืมตี แล้วส่วนไอ้ที่ผู้คนเห็นเป็นเหล็กน่ะ อันนั้นมันก็คือไอ้นี่นะ มันคือเครื่องยนต์เรือ แต่ว่าถ้าทำเป็นเครื่องยนต์เรือทั้งหมดอ่ะ มันทำนาน ซึ่งผมก็ไม่อยากทำ เพราะว่าห้องมันเตี้ย แล้วก็กำลังเดินไปอยู่ กำลังเดินไปตรงหน้าเรือ คือถ้าสังเกตดีๆนะ ทุกๆห้องก็จะมี <coughs> ทุกๆห้องก็จะมีเป็นประตูเหล็ก แล้วก็มีสวิตช์ไว้ปิดประตูเหล็ก แล้วก็กำลังวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งขึ้นไปข้างบน แป๊บหนึ่ง วิ่งขึ้นไปข้างบนอยู่ข้างบนบันไดอยู่ไหน นี่แหละบันได อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ปิดนะเผื่อน้ำมันมาเผื่อน้ำมันมาเนี่ยเห็นบ้าที่ปิดเนี่ย เผื่อน้ำมันมามันจะได้ปิดได้แล้วนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กกั้นไว้เผื่อให้ไม่ให้น้ำเข้ามาได้ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาหารชั้น3ถ้าเคยดูในหนังไททานิกมันก็จะมีเวทีเต้นอยู่ซึ่งผมทำเป็นเวทีเต้นไม่ได้เพราะว่าหลังคามันเตี้ยมากเกินไป ซึ่งอันนั้นที่เห็นเป็นพรมสีแดงมันก็คือเวทีนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็คือหน้าเรือซึ่งผมไม่ได้เดินไปดู แล้วก็มีอีกหลายส่วนแต่ว่าตอนนี้วิดีโอใกล้จบแล้ว โอ้ นี่ มีพรมแดงด้วยแล้วก็กำลังเดินไปขึ้น ห้องผู้โดยสารชั้น กำลังเดินขึ้นไปตรงห้องผู้โดยสารชั้น1นี่อันนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กโดดก่อนโดด อันนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กไว้กั้นนะไว้กั้นไม่ให้ผู้โดยสารออกมาถ้าเคยดูในหนังไททานิกก็จะมีด้วยประตูเหล็กแบบนี้ แต่ว่ามันจะเป็นประตูลูกกรงมันไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าในไมน์คราฟช้างไม่มีประตูลูกกรง โอเคครับ ก็อีกเอาจริงๆแล้วมันอีกแค่ไม่กี่นาทีหรอก ไม่ถึง3 นาทีด้วยใกล้จบแล้ว อีกแป๊บเดียวจริงๆข้างหลัง ตอนนี้ก็น่าจะพาไปดูหมดแล้วมั้ง ทั้งเรือน่าจะมีแค่นี้แหละ น่าจะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นโดมแก้วที่เดิมก็ไม่มีอะไร ถ้าเป็นในหนังไททานิกใช่ไหมทุกคนเพราะมันพอโดมแก้วมันแตกนะมันก็ทะลักเข้ามาเลย แล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารของผู้โดยสารชั้น1ทุกคน ก็มันของผู้โดยสารชั้น2มันจะมีอยู่ แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็น่าจะมีแบบหอของห้องผู้โดยสารชั้น1ชั้น2ชั้น3น่าจะมีทุกห้อง โอเค ใกล้จบแล้วตอนนี้ก็ กำลังออกจากเรืออยู่ตอนนี้ก็กำลังเป็นตอนกลางคืนเมื่อกี้ตอนเริ่มคลิปมันเป็นตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย แค่10 นาทีเองนะดูเหมือนแบบ นานแต่ว่ามันแป๊บเดียว ถ้าเอาจริงๆผมว่ามันก็สนุกดี ได้มาพากย์เสียง ตอนหลังในเกม Minecraft แบบนี้อันนี้เป็น Minecraft ช้างนะ มันเป็น Minecraft อะไรไม่รู้อ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นทางข้างหลังเรือนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วก็น่าจะไม่เห็นข้างหลังเรือ แล้วอันนี้ก็คือเป็นหน้าเรือแล้วก็กำลังบินไปตรงหลังเรือ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว อ๋อว่ะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะจบแล้วนะเหลือแค่1 นาทีเอง แป๊บเดียวเนาะคลิปนี้แค่10 นาทีผมว่ามันก็ไม่ค่อยนานขนาดนั้นแค่10 นาทีกับอีก25 วิผมว่ามันก็ไม่ได้นานมาก แป๊บเดียวเพราะเรือไททานิคของผมมันลำเล็กนิดเดียวแล้วรู้ไหมทำไมผมต้องทำโดมข้างบนเพราะว่าเพื่อนผมมันบอกว่าไอ้นี่ถ้าผมเรือผมมันทำด้วยขนแกะถ้า เพื่อนผมมันบอกว่าถ้าฟ้าผ่าเรือมึงอะ เรือจะไฟไหม้เลยผมก็กลัวเพราะว่าถ้ามันไหม้จุดเดียวคือมันจะไหม้ทั้งลำเลย ก็ผมเลยทำโดม โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์อาจจะไม่ต้อง อันนี้ก็กดติดตามด้วยขอบคุณครับคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้แหละ